มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นักร้องสาวคนดังขึ้นเวทีร้องเพลง คนดูยืนนิ่งสนิทเลยค่ะ เป็นนักร้องลูกทุ่งที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์นะคะสำหรับกระต่ายพรรณนิภา ก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าเรื่องของการร้องเพลงทรงอย่างแบดอยู่บ้าง แต่ว่าเจ้าตัวก็พยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะคะ ถือว่าเป็นนักร้องคุณภาพอีกคนนึงเลยก็ว่าได้ค่ะ ล่าสุดนะคะมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเผยคลิประบุว่าเอาจริงๆก็สนุกอยู่นะ แฮชแท็ก กระต่ายพรรณนิภา เรียกว่างานนี้มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิเช่น ตกใจหมด น้องเสื้อขาวยืนกอดอกนึกว่าลูกสาวเรา หรือว่าลูกหนีเที่ยวปะเนี่ย สร้างตำนานอีกแล้ว เขาพาการสตันอีหยังนี่ สนุกคนเดียวเลยครับ ทำไมเขาถึงได้ยืนกันเฉยๆ นักร้องสาวคนดังขึ้นเวทีร้องเพลง คนดูยืนนิ่งสนิท อย่างไรก็ตามทางด้านหน้าเวที ถึงยังไงก็ตามนะคะ ด้านหน้าเวทีอาจจะสนุกอยู่ก็ได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ